มีแท่นพระติดไว้ที่บ้าน เตือนจิตเตือนใจเรา แล้วก็ใครที่มาบ้านเราเขาก็รู้ว่าพวกเราเป็นใคร ถ้าเราจะสังเกตครอบครัวคริสตังของเรา สิ่งที่เรามีประจำก็คือแท่นพระรูปพระ ไม้กางเขน และอีกอันหนึ่งที่เรามีประจำก็คือสายประคำ บางครอบครัว สายประคำ เป็นกำเลยนะ10-20 สายก็มี เพราะไปงานไหน คุณพ่อก็จะแจกสายประคำเราก็เก็บไว้นะสะสมไว้ และในรอบปีเรายังมีเดือนตุลาคม เป็นเดือนสวดสายประคำเราก็สวดสายประคำกันตามบ้านตามวัด นี่คือความศรัทธาที่เรามีต่อแม่พระ ชีวิตคริสตังของเรา ขาดแม่พระไม่ได้ เรานอกจากมีความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้าในพระเยซูเจ้าแล้ว อีกอันหนึ่งที่เราคริสตังขาดไม่ได้ก็คือความศรัทธาต่อแม่พระนั่นเอง เพราะอะไร ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่า แม่พระ เป็นผู้ที่พระเยซูเจ้ามอบให้เราให้เป็นแม่ของเรา แม่พระจึงเป็นแม่ฝ่ายวิญญาณ แม่แห่งสวรรค์ของเรา ที่เราสามารถ พึ่งพาได้เสมอ แน่นอนที่สุด ความศรัทธาต่อแม่พระ ยิ่งเราศรัทธาต่อแม่พระมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความศรัทธาต่อพระเยซูเจ้ามากเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าเรารักเราศรัทธาแม่พระแล้วเราจะลืมพระเยซูเจ้า ตรงกันข้ามกลับทำให้เราชิดสนิทกับพระเยซูเจ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้อง สิ่งที่บรรดานักบุญทั้งหลาย โดยเฉพาะนักบุญอัลฟองโซ ที่มีความศรัทธาต่อแม่พระเป็นพิเศษ หรือนักบุญ ยวงนักบุญหลุยมารีเดอมองฟอร์ต ที่มีความศรัทธาต่อแม่พระเป็นพิเศษ ก็มักจะสอนเรา ให้เราถวายตัว ของเราแด่แม่พระ เพราะนั่นคือการถวายตัวของเราแด่พระเยซูเจ้านั่นเอง การถวายตัวของเราแด่แม่พระ สิ่งที่สำคัญก็คือ ให้เราเลียนแบบคุณธรรมของแม่พระ ความศรัทธาต่อแม่พระ ที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นการต้องการอัศจรรย์ หรือเห็นแม่พระประจักษ์มาไม่ใช่ แต่ความศรัทธาต่อแม่พระที่แท้จริงคือ เราเลียนแบบอย่างของแม่พระ แม่พระให้แบบอย่างอะไรแก่เราบ้าง อันที่หนึ่งก็คือความบริสุทธิ์ แม่พระเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ทั้งกายและวิญญาณ แม่พระให้ตัวอย่างแก่เราในเรื่องความเชื่อ ความไว้ใจและความรักต่อพระเจ้า เป็นต้นเราจะเห็นเวลาที่แม่พระได้รับสารว่าจะต้องเป็นมารดาขององค์พระเยซูเจ้า พระผู้ไถ่ที่จะเกิดมา แม่พระมีความเชื่อในพระวาจาของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เหมือนอย่างพระวรสารวันนี้พี่น้องได้ฟัง แม่พระเสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ สิ่งที่นางเอลิซาเบธพูดเป็นการยกย่องแม่พระ นางเอลิซาเบธบอกว่าท่านเป็นผู้มีบุญกว่าหญิงใดๆ เพราะท่านเป็นผู้ที่เชื่อในพระวาจาของพระเจ้า เพราะฉะนั้นแม่พระให้ตัวอย่างแก่เราในเรื่องความเชื่อ คือเราเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้า แม่พระยังให้ตัวอย่างแก่เราในเรื่องความสุภาพถ่อมตน ความนอบน้อม เพราะแม่พระเป็นผู้ที่เอาน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้ามาเป็นที่หนึ่ง พยายามที่จะยึดเอาน้ำพระทัยของพระมากกว่าน้ำใจของตน เหมือนอย่างที่พี่น้องได้ฟัง เวลาที่แม่พระตอบรับเทวดากาเบรียล แม่พระบอกว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า จงเป็นไปแก่ข้าพเจ้าตามวาจาของท่าน เราเห็นแม่พระให้ตัวอย่างแก่เราคือความสุภาพถ่อมตน นอกจากนั้นเราก็เห็นแม่พระเป็นผู้ที่รับใช้ผู้อื่น เป็นต้นในพระวรสารงานแต่งงานที่เมืองคานา แม่พระเห็นปัญหาของเจ้าภาพ แม่พระรู้สึกเลยว่าจะต้องช่วยเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นลักษณะของแม่พระก็คือเป็นผู้ที่รับใช้ผู้อื่น ดังนั้นพี่น้องความศรัทธาที่แท้จริงต่อแม่พระ ไม่ใช่ว่าเราอยากเห็นแม่พระประจักษ์ที่นู่นที่นี่ หรือว่าเราอยากได้อัศจรรย์ แต่ความศรัทธาที่แท้จริงคือการที่เราเลียนแบบคุณธรรมของแม่พระนั่นเอง ข้อคิดอีกประการหนึ่งที่พ่ออยากฝากพี่น้องก็คือ แม่พระสอนเราให้เรารู้จักขอ อันนี้เป็นธรรมชาติของเรามนุษย์นะ ถ้าจะถามว่าเวลาพี่น้องสวด พี่น้องสวดอะไรมากที่สุด สรรเสริญพระเจ้าไหม ขอโทษพระเจ้าไหม แต่พี่น้องจะบอกว่าสวดมากที่สุดคือขอ สิ่งแรกที่ออกจากปากของเราคือขอ ขอนั่นขอนี่ อันนี้เป็นธรรมดา เรารู้สึกว่าเราเป็นลูกของพระ เรารู้สึกว่าเราเป็นลูกของแม่พระ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของลูกก็คือ บอกความต้องการให้แม่รู้ พอเห็นคริสตังบางคนเวลามีความทุกข์ในใจ ก็มักจะยืนต่อหน้ารูปแม่พระ บางคนก็เอามือแตะที่รูปแม่พระ แล้วก็ขอแม่พระ สิ่งที่มีความทุกข์อยู่ในใจ แม่บางคน มักจะสอนลูกให้ลูกพึ่งแม่พระเสมอ เวลามีปัญหาให้พึ่งแม่พระ แล้วก็ลูกคนนั้นก็ทำตามที่แม่สอน ตั้งแต่เด็กจนโตจนมีครอบครัว เวลามีความทุกข์อยู่ในใจ ก็จะหันหน้าเข้าหารูปแม่พระ สวดขอแม่พระช่วยเหลือ เพราะว่าอะไร เพราะเห็นตัวอย่างของแม่ แม่สอนอย่างนี้และแม่ทำให้เห็น มีปัญหาอะไรให้ขอแม่พระ เพราะฉะนั้น แม่พระสอนเราให้รู้จักวอนขอ ก็เนื่องจากว่าในเหตุการณ์แต่งงานที่คานา แม่พระเห็นปัญหา เครื่องดื่มในงานแต่งงานหมด แม่พระก็เลยไปขอพระเยซูเจ้าให้ช่วยเขาหน่อย และแม่พระก็ไปบอกคนใช้ ถ้าพระเยซูเจ้าบอกอะไรให้ทำตาม แม่พระให้ตัวอย่างคือขอพระเยซูเจ้าช่วยแก้ปัญหาให้เจ้าภาพ ก็เหมือนกับว่าแม่พระต้องการบอกเราลูกๆให้รู้จักขอนะ ขอพระเยซูเจ้ามีปัญหาอะไรก็ตาม ประการสุดท้ายที่พ่ออยากให้ข้อคิดแก่พี่น้องวันนี้ก็คือ แม่พระสอนเราให้รู้จักเพียรอดทน ในชีวิต ภาพที่ประทับใจที่สุดคือแม่พระ ร่วมแบกกางเขนกับพระเยซูเจ้า คือแม่พระไม่ได้แบกนะ พระเยซูเจ้าแบกกางเขน เขาถีบพระองค์เฆี่ยนพระองค์ตบตีพระองค์ เอามงกุฎสวมให้พระองค์มงกุฎหนาม และก็บังคับให้พระองค์แบกกางเขนขึ้นเขากาลวาริโอ พระวรสารบอกว่าแม่พระกับสตรีบางคนอยู่ที่นั่น เดินไปกับพระเยซูเจ้า จนถึงเขากาลวาริโอ เขาเอาพระเยซูเจ้าตรึง แม่พระก็มอง เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าทุกอย่าง และเวลาที่พระเยซูเจ้าสิ้นพระชนม์แล้ว เขาก็ปลดเอาพระศพพระองค์ลงจากกางเขน คนที่อุ้มศพก็คือแม่ แม่อุ้มศพของลูกไว้ในตัก ในอ้อมแขน แม่พระไม่หนีไปไหน สอนให้เรา รู้จักเพียรอดทนจนถึงที่สุด พ่อรู้ดีว่า พี่น้องทุกคนมีกางเขนแบกกันทั้งนั้น ไม่มีใครหรอกไม่มีกางเขนแบก บางคนกางเขนแบกคืออะไร ความเจ็บป่วยสุขภาพ บางคนกางเขนแบกคืออะไร ธุรกิจการงาน บางคนกางเขนแบกคือถูกโกงถูกเอาเปรียบ บางคนกางเขนแบกคือต้องดูแลคนป่วยในบ้าน บางทีดูแลสามีที่ป่วย บางทีดูแลลูกที่เป็นพิการ นั่งวีลแชร์ ต้องทำให้ลูกทุกอย่าง เพราะฉะนั้นชีวิตของเราทุกคนไม่มีใครไม่มีกางเขนแบก ทุกคนมีกางเขนแบก แต่แม่พระสอนเราคืออย่าหมดหวัง อย่าหมดกำลังใจ อย่าหมดความเชื่อ แต่ให้เรารู้จักอดทน เพียรทนจนถึงที่สุด คุณพ่อขอเน้นคำสุดท้ายนะพี่น้อง จนถึงที่สุด เหมือนอย่างแม่พระที่ เดินไปกับพระเยซูเจ้าขึ้นเขากาลวาริโอ จนเขาปลดศพพระเยซูเจ้าลงแม่พระอุ้มไว้ในอ้อมแขน แม่พระเพียรทนกับพระเยซูเจ้าจนถึงที่สุด เพราะฉะนั้นชีวิตคริสตังของเราก็เช่นเดียวกัน เรามีแม่พระเป็นตัวอย่างเป็นกำลังใจให้เรา เพราะฉะนั้นขอพี่น้อง เวลาที่เรามีความทุกข์ มีปัญหามีกางเขนแบก ขอให้เราอย่าท้อแท้ท้อถอยในชีวิตนะ ดูแม่พระเป็นตัวอย่าง และให้เราติดตามพระเยซูเจ้าไป ในความเชื่อของเรา จนถึงที่สุด จนตลอดชีวิต พ่อก็ประทับใจจากที่พ่อไปเยี่ยมครอบครัวคริสตังเมื่อวานนี้ พี่น้องก็ เล่าปัญหาครอบครัวให้พ่อฟัง แต่สิ่งที่พ่อชื่นใจคือ พ่อเห็นพี่น้องไม่เสียความเชื่อไม่ทิ้งความเชื่อ ทำหน้าที่ของตัวเอง แบกกางเขนของตนให้ดีที่สุดติดตามพระเยซูเจ้าไป เพราะฉะนั้นก็ขอให้ความเชื่อของเรา เข้มแข็งหนักแน่นเหมือนขุนเขานะ เนี่ยช่วงนี้พายุเข้ามาเนี่ย ลมพายุมันจะแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ขุนเขามันไม่เคยสะเทือนนะ มันไม่เคยพังทลายนะ ขอให้ความเชื่อของเราหนักแน่นเข้มแข็ง แม้เราจะมีกางเขนแบกยังไงก็ตาม ขอให้เราเข้มแข็งในความเชื่อ พี่น้องบางคนก็ อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ชุมชนที่เป็นพุทธทั้งหมด เมื่อเช้านี้พ่อคุยกับครอบครัวหนึ่ง ก็บอกว่าในหมู่บ้านนั้นมีคริสตังครอบครัวเดียวคือครอบครัวของเขา อยู่ท่ามกลางพี่น้องชาวพุทธ เสร็จแล้วพ่อก็เลยถามว่า พวกเรามีกำลังใจไหมที่จะเป็นคริสตังที่เข้มแข็งครอบครัวเดียวในหมู่บ้านนั้น เขาบอกว่าเข้มแข็ง ไม่เคยเปลี่ยนใจนะ ก็ขอให้เราทุกคน มีความสุขในการติดตามพระเยซูเจ้า มีความสุขในการเป็นศิษย์ของพระองค์ และขอแม่พระ ได้เดินเคียงข้างพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับเราและเป็นตัวอย่าง ในการดำเนินชีวิต ของเราในแต่ละวันอย่างดี ขอพระเจ้าและแม่พระ อวยพรพี่น้องทุกๆคน